طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ช่วงนี้นะครับเราก็มาอยู่ยังบริเวณ หน้าโรงเรียนอิสลามเสวนานะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ได้จัดงานนะครับ วันคืนสู่เหย้านะครับศิษย์เก่าเสวนาของเราขึ้นนะครับ ซึ่งในขณะนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือท่านอาจารย์ สุไลมานนะครับ แล้วก็คุณอันวัดนะครับ แล้วก็รวมทั้งอายุสมานเปลือกผ่องนะครับหัวหน้าฐานสวนหลวงรวมราชการสวนหลวงอยู่ในขณะนี้ยังเป็นบริเวณหน้างานตรงนี้ นะครับ และเราก็คงจะนำท่านและรวมทั้งอาจารย์ซิดดีก สารมัดนะครับ หรืออาจารย์อนันต์สารมัดนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี้ช่วงนี้เราจะนำท่านเข้าสู่บริเวณภายใน ของ ซุ้มรับบริจาคนะครับ ซึ่งในขณะนี้ก็มีหลาย ๆ ท่านเลยนะครับที่ อยู่กันตรงนี้นะครับ นี่คือเป็น ชุดของ โต๊ะชุดรับบริจาคนะครับ ซึ่งก็มี บรรดาคณาจารย์นะครับ หลาย ๆ ท่าน รวมในการเกี่ยวกับต้อนรับ นะครับในการที่จะรับบริจาคอยู่ในครั้งนี้นะครับ และส่วนตรงนี้นะครับนี่คือท่านอาจารย์อับดุลลอฮ์สัตว์และอาจารย์ใหญ่ของเรียนอิสลามเสวนา ท่านอาจารย์อับดุลลอฮ์หนูรักนะครับแล้วก็อาจารย์ อิสมาอิลเย็นประสิทธิ์นะครับ ก็อยู่กันตรงนี้นะครับ หลายๆท่านเลยนะครับที่ร่วมกันอยู่ในบริเวณงานตรงนี้อยู่ในขณะนี้นะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่เหย้าศิษย์เก่าเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการรวมตัว
ครับก็
ความมุ่งมั่น
เป็นหลายๆท่านเลยนะครับที่ ร่วมกันอยู่ณบริเวณตรงนี้นะครับ
ศิษย์เก่าท่านใดได้เข้าประชุม ก่อนประชุม ก่อนงาน
รวมทั้งอาจารย์อุซัยนีนะครับเมฆลอยก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็อยู่กันณตรงนี้สถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ
นะครับตรงนี้เป็น จุดเกิดความ
แล้วก็ยังมีซุ้มนะครับถ่ายรูปรวมกับบรรดาทั้งศิษย์เก่าและก็ศิษย์ใหม่ นะครับที่จะมาอยู่ตรงนี้ก็เลยมีนะครับที่บรรดาซุ้มนะครับถ่ายภาพร่วมกันอยู่ตรงนี้ นี่ก็มีผู้สนใจที่มาร่วมก็กำลังถ่ายอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนมุมนี้นะครับนี่ก็เป็นมุมซุ้มที่ว่ากว่าเราจะหากันเจอนะครับกว่าเราจะ หากันเจอเนี่ยโอ้เป็นยังไงก็เป็นเดี๋ยวลองไปดูซิว่าไอ้กว่าเราหากันเจอเนี่ยก็เป็นยังไงกันบ้างนี่เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับจะเป็นบรรดารูปภาพของศิษย์เก่าเนี่ยแหละครับต่างๆที่อยู่กันในนี้เนี่ยแหละครับใครเป็นใครกันบ้างก็มาหากันเองกันแล้วกันนะครับว่ารุ่นไหนมีใคร รุ่นไหนใครเป็นยังไงนะครับ หล่อเหลาขนาดไหนในแต่ละรุ่นนี่เดี๋ยวก็ มาพบมาเจอกันเองกันแล้วกันนะครับดูเลยรูปกันกันแล้วกัน นะครับผมเองก็ยังงงๆเองนะครับ แหม นะครับเข้ากันมาแล้วเราเข้ากันมาในซุ้มกันเลย โอ้ แหม <laughs> โยเยียเลยนะครับรูปครับโอ้โหภาพ ใครเป็นใครกันเนี่ยบ้างนี่จ่ายกันเลยนะครับเนี่ยดู เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้า ผมเจอแล้วเนี่ยรูปท่าน ไอ้ใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ย ดูสิครับโอ้โห ดูกันแล้วกันใครเป็นใครกันบ้าง รุ่นนี้เรามีใคร นี่แหละครับไปลงเดี๋ยวเขาก็คงจะมาหากันนะครับว่า ในแต่ละรุ่นนั้นก็มีใครกับใครกันบ้างนะครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เราทีมงานนะฮะการเก็บภาพบรรยากาศที่วันนี้บรรดาพี่น้องหรือว่าเครือญาติ อีกทั้งบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะฮะของโรงเรียนอิสลามศรีวนาวันนี้นะก็เป็นงานจัดขึ้นนะฮะวันคืนสู่เหย้าชาวศรีวนาครั้งที่ 1นะฮะเกิดขึ้นที่นี่แล้วก็ครั้งต่อไปคงจะติดตามกันมาเพราะนั้นวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นฮะก็ให้ท่านนั้นติดตามชมกันต่อไปนะวันนี้เรารายงานสดจากที่โรงเรียนอิสลามศรีวนาแหละครับนะฮะบรรยากาศตอนนี้นะฮะก็ใกล้ที่จะ เป็นการต้อนรับนะฮะบรรดาเพื่อนฝูงแล้วก็ญาติพี่น้องอีกทั้งบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของโรงเรียนอิสลามศรีวนาแล้วก็บรรดาคณะครูนะฮะที่จะเดินทางมาร่วมงานกันตอนนี้จะเห็นก็หลายท่านแล้วฮะกำลังเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่งานกันแล้วครับ ก็ขอเรียนเชิญนะฮะทุกท่านนะฮะเข้าสู่ บรรยากาศของงานวันนี้เลยนะฮะครับเรียนเชิญเลยฮะเรียนเชิญเลยครับนี่นะฮะ นะครับนี่เป็นคณะครูนะฮะจากอิสลามศรีวนาเชิญครับเชิญครับนี่นะฮะ หลายๆท่านนะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศงานกันแล้วแล้ววันนี้เรามีช่างนะฮะที่บันทึกภาพนะฮะระดับมือโปรทีเดียวเชิญครับเชิญครับ เป็นไงวันนี้เตรียมพร้อมขนาดไหนฮะ
พร้อมครับผม
พร้อมทุกอย่างเลยนะไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะ
ทุกอย่างครับ ครับหิวหิวหิวอย่างเดียวตอนนี้
โอเค เอางั้นเดี๋ยวทานก่อนเชิญครับนี่นะจะเห็นว่าวันนี้นะฮะบรรดาลูกศิษย์ลูกหานี่ก็ศิษย์เก่าด้วยแล้วก็เป็นคณะกรรมการนะฮะที่ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่ 1จริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นท่านเห็นอาจจะตกใจเพราะเราไม่เคยจัดเลยและคิดว่าก็จะมีครั้งต่อๆไปอีกนะครับติดตาม ครับตอนนี้นะเราเข้ามาที่จุดแรกเลยนะฮะจุดนี้บอกว่าเป็นจุดรับบริจาคแล้วก็ลงทะเบียนด้วยนะฮะลงทะเบียนแล้วก็รับบัตรไปนะฮะ ไม่ทราบว่าตรงนี้นี่ลงทะเบียนเพื่ออะไรฮะ ลงทะเบียนเพื่ออะไรฮะ
คะ
ที่ลงทะเบียนนี่คือศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าค่ะ
ใช่แล้วศิษย์ปัจจุบันนะ
ศิษย์ปัจจุบันด้วย
อ๋อเราก็มาลงทะเบียนที่นี่นะ
ครูจะมาลงด้วยก็ได้ค่ะ
อ๋อครับคือครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่ 1หรือเปล่าฮะ
ค่ะครั้งนี้นี่
หรือมีจัดมาหลายครั้งแล้ว
อ๋อครั้งแรกเลย
โอ้ครั้งแรกเลยแล้วคาดว่า บรรดา
ต่อไปคงมีอีกต่อ
เรามีต่อนะแล้วก็ที่เตรียมเอาไว้นี่เรารองรับสมาชิกกี่ท่านฮะที่จะมาบรรดาเพื่อนฝูง
400-500 คนเลยค่ะ
400-500 คนได้นะโอ้โหมีความเตรียมพร้อมเลยนะตรงนี้นี่รับบริจาคด้วยนะฮะเพราะท่านเดินทางมาก็สามารถนะฮะที่จะร่วมบริจาคด้วยนะแล้วบริจาคนี้เพื่ออะไรฮะเป็นกองทุน
ใช่ค่ะ
อ๋อ เพื่อครั้งต่อไป ของชมรมนะของชมรม
ค่ะว่า
เหรอโอ้โหนี่เรียกว่าหรูหราเลยทีเดียวนะฮะได้จัดขึ้นในวันนี้ทีมงานบรรดา ลูกศิษย์ลูกหาแล้วที่จัดนี้คือบรรดาคณะครูของโรงเรียนหรือยังไงฮะหรือกรรมการ
ครูทั้ง ศิษย์เก่าเนี่ยค่ะรวมกัน
อ๋อครับบรรดาคณะครูแล้วก็ศิษย์เก่านะร่วมกันจัดนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราเขาบอกว่ามีมุมซุ้มที่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ มุมนู้นเขาเรียกอะไรนะฮะ
กว่าจะหากันจนเจอ
กว่าจะหากันจนเจอเรียกว่าเป็นมุมนึกถึงความหลังเดี๋ยวเราไปชมหน่อยนะฮะว่ามีใครมานึกถึงอะไรอยู่ข้างหลังนู้นหรือเปล่านะฮะตามผมมาครับ ครับท่านพี่น้องนะฮะวันนี้ผมเองก็อยู่กับอาจารย์ใหญ่นะฮะซึ่งท่านก็ ดูแลที่นี่มานานเลยทีเดียวนะฮะสลามอะลัยกุมครับ
สลามอะลัยกุม
ครับนี่ก็ท่านอาจารย์อับดุลลอฮ์
ครับพร้อมตรวจสอบแล้วครับ
ครับตัวสารแรกแล้วก็เป็นอิหมัมประจำมัสยิด
เราติดจันนะ
เราที่เรียนนะเป็นไงฮะความเตรียมพร้อมในการจัดงานครั้งแรกวันนี้
ก็การเด็กเราก็เป็นเรื่องของเด็กๆเขานะ
ครับ
เราก็ให้เขาจัดการให้เต็มที่
ครับ
เพื่อจะได้เป็นการฝึกฝนการทำงานเข้าไปด้วยแล้วก็เพื่อเขาจะได้ต่อไปข้างหน้าเขาจะได้มีสังคมในการที่จะสามารถที่จะดำเนินงานด้วยให้เขาเปิดเขาเต็มที่และเป็นที่ปรึกษาห่างๆ
อ๋อครับนี่แหละก็เรียกว่าให้เป็นกำลังใจด้วยและสนับสนุนเต็มที่เลยนะ
เต็มที่เลย
โอเคอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะครับ
ครับผมครับ
ครับตอนนี้เราก็นำท่านทั้งหลายมาพบกับนี่นะฮะมีชื่อบอกแล้วนะฮะกว่าเราจะหากันเจอ ไม่ทราบว่าเราจะหากันแบบไหนดีฮะเขาบอกมีรูปแขวนอยู่เยอะแยะเลยนะฮะไม่ทราบว่าผมเองจะหาเจอหรือเปล่าผมเองก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่นะ ก็ไม่ทราบว่า อยู่ปีไหนเลยฮะ ศิษย์เก่าซานวีนี่นะฮะก็มีซุ้มต่างๆเนี่ยก็มา ต้องมาหากันเจอนะฮะว่าอยู่ตรงไหนนะรูปเนี่ยโอ้ยสมัยอดีตนี่10 ปีผ่านมาแล้วเปล่าฮะเนี่ย
คุณซอบาวงซอบ
เลอะนั่นน่ะสิฮะเยอะแยะเลยเพราะนั้นเดี๋ยวคงจะรอศิษย์เก่าทั้งหลายนะมาเลือกชมกันแล้วว่าอยู่ซุ้มไหนที่มีกันอยู่2ซุ้มนะฮะทางนี้ด้วยนะฮะทางนี้ด้วยนะฮะเนี่ยฮะกว่าจะหากันเจอเดี๋ยวเราก็ต้องมาหากันดูหน่อยว่าจะเจอใครบ้างฮะเนี่ย โอ้โหนี่ เฮ้ยตอนนี้ได้หล่อเหลาเลยเนี่ยท่านเนี้ย โอ้เนี่ยคุณหน้านะฮะเดี๋ยวต้องดูว่าตัวจริงจะมาด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวก็มาหาเจอกันนะฮะ เยอะเลยนี่ นะครับไม่ทราบว่าทางนู้นนะครับมีเป็นศิษย์เก่าด้วยหรือเปล่าเขามาหาเจอหรือยังไม่รู้ เหรอ ไม่รู้ว่าเขามาหาเจอหรือเปล่านะ เหรอ เดี๋ยวไปคุยกันหน่อยนะ ตอนนี้นะฮะเมื่อกี้เราชมซุ้มต่างๆนะฮะกว่าจะหากันเจอเมื่อกี้ผมก็ไปเจอบรรดาลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านนะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาเจอท่านรองนะฮะท่านรองนะฮะวันนี้รองจัดงานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ฮัจญีอันวัสนะอันวัสสารมัดนี่นะฮะ
ครับ ครับ
เป็นรอง การจัดงาน
รองว่าครับ
แล้วเป็นไงการเตรียมพร้อม
อ๋อไม่
ทราบว่าเตรียมกันตั้ง3 วันเลยฮะ
ใช่2 วัน 3 วันนะครับ
เลยครับแล้วก็งานนี้ผมเห็นว่าเนี่ยเป็นครั้งที่1เอง
ใช่เพิ่งจะเปิดจัดครั้งนี้ครั้งแรกโรงเรียนก็เปิดมา20 กว่าปีนะครับแต่เพิ่งจะเปิ
20 กว่าปีนะอ๋อ
ดครั้งนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกก็คือว่า
เป็น ในงานศิษย์เก่าอะครับ
ครับศิษย์เก่าวันคืนสู่เหย้าชาว
ศิวนา
ศรีวนาครั้งที่1 นะฮะเพราะนั้นวันนี้จะเห็นว่า
ครั้งแรก
ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นี่คงจะ
เออ
มากหน้าหลายตาเลยใช่ไหมฮะแล้ววันนี้นี่ตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะฮะวันอาทิตย์ที่2
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มิถุนายน 2556แล้วครับซึ่งก็เป็นวันหยุดนะฮะเพราะนั้นหลายท่านก็คงจะสละเวลามาเช่นเดียวกันนี่
ครับ ครับ
คุณฮัจญีฮัสซันนี่ก็ศิษย์เก่าที่นี่นะฮะ
ครับ
แม้กระทั่งผมเองก็ศิษย์เก่าเลย
ศิษย์เก่าไหม ศิวนา
นะ ครับ
ฟัตอินศิวนาครับ
ใช่ใช่รุ่นพระอินก็ถือว่านี่นะฮะก็
ครับ
ใช่ไม่ทิ้งกันนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นจัดงานครั้งใดแน่นอนฮะต้องมาร่วมเช่นเดียวกันนี่ครั้งแรกเพราะนั้นก็ได้ความร่วมมืออย่างนี้แล้วคิดว่าครั้งต่อไปคงจะล้นหลามเลยทีเดียวจริงไหมครับท่านรอง
ครับ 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 ใช่ครับใช่
โอเคขอบคุณนะเดี๋ยว
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
ไปชมทางอื่นต่อนะครับ ครับตอนนี้ฮะประธานในพิธีของเราก็มาแล้วนะฮะท่านอดีตอิหมัมนะฮะยาซีนสารมัดเชิญครับเชิญครับนี่ฮะเป็นประธานวันนี้นะฮะแล้วคิดว่าเดี๋ยวศิษย์เก่าคงจะมากันมากเลยใช่ไหมอิหมัม
โอ้วันนี้เต็มเลยล่ะ
โอ้เต็มเลยนะฮะเนี่ยฮะบอก
เต็มไม่จุรักเนี่ย
แล้วครับบอกไม่จุเลยเพราะนั้นเดี๋ยวหาที่รับรองกันนะฮะท่านนั่งพักก่อนนะฮะโอเคครับ ครับวันนี้นะฮะในการที่จะ เริ่มพิธีการอะไรนั้นก็จะมีการเปิดงานแล้วครับโดยมี หนุ่มน้อยท่านนี้นะฮะเป็นผู้อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะชื่ออะไรครับ
นะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติที่
ผม มุฮัมมัดวาอินปาเลงครับ
มูฮัมหมัด
วาอินปาเลง
เคารพรักทุกท่านนะครับ
วาอินปันเหล่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวการมีอัญเชิญพระคัมภีร์อัลกุรอานเปิดงานเลยนะฮะเดี๋ยว
ด้านสู่ด้านในนะครับของ
พักผ่อนรอเวลาสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวพร้อมแล้ว
ครับ
หอประชุมของโรงเรียนอิสลามชีวนาด้านในนะครับ
ก็คงจะเรียนเชิญ นี่ฮะวันนี้ก็ได้รับเกียรติอันนี้ก็เป็นศิษย์ปัจจุบันหรือเปล่าฮะ
นี้ประธานในพิธี
สิครับ
เป็นศิษย์ปัจจุบันด้วยนะฮะเราอยู่ชั้นอะไรฮะเรียนปัจจุบันนี้
ท่านยาซีสได้
ปีที่3ครับ
เรียนอยู่ปี 3แล้วเพราะนั้นก็คงจะ
สักครู่หนึ่งนะครับก็
เรียกว่าศึกษากันต่อไปจนขั้นสุดท้ายเลยนะมีโอกาสเดินทางไปนอกด้วยนะ
ครับครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ
ขอน้อมเรียนเชิญนะครับสู่ปัจจุบันทุกท่าน
แล้วล่ะครับเอาโอเคนะเดี๋ยว พักผ่อนก่อนนะฮะ
สู่ด้านในของ
ครับตอนนี้นะฮะนี่ฮะกว่าจะหากันเจอไม่ทราบว่าท่านนี้หาเจอไหมฮะ
อ๋อยังไม่เจอเลยครับ
เอายังไม่เจอเลยเหรอมันยังไงอะมัน
ไม่รู้มันไปหลบอยู่ตรงไหนครับ
เหรอมันมีหรือเปล่าเท่านั้น
นั่นน่ะสิ
ลองหาดูนะเพราะว่าเราซุ้มมีสองซุ้มมาด้านนู้นด้วยนะฮะ นะครับตอนนี้นี่ฮะก็ทำหน้าที่หากันอยู่แล้วทางนี้ละฮะเจอหรือยังฮะ
ยังไม่เจอเหมือนกันครับ
ยังไม่เจอเหมือนกันเราซุ้มดูหรือยังฮะมันมีอันนู้นด้วยเหรอฮะลองหาดูที่ฮะ ว่าอดีตนั้นหน้าตาเป็นยังไงนะฮะผ่านมากี่ปีแล้วฮะ
โอ้ยหลายปี
โอ้หลายปีเลย10 ปีได้ไหม
เกือบ
เกือบนะฮะ
15เหรอ 15 ประมาณนั้น
อ๋อนะฮะ 15ปีไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็คงจะหากันเลยนะไม่ว่าสุภาพบุรุษนะมุสลิมะก็เช่นเดียวกันนะตอนนี้กำลังไปหาอยู่มุมนู้นฮะเอาละครับกว่าจะหากันเจอนะฮะไม่ทราบว่าจะหากันเจอขนาดไหนฮะเป็นไงฮะเจอหรือยังครับ ยังเลยนะฮะบอกยังไม่เจอเจอหรือยังฮะทางนี้
เจอแล้วค่ะ
ไหนฮะอยู่ไหนฮะ ไหนอันไหนอันไหนอันไหนเอ่ย
ไม่ อยากจะถ่ายเลยอันไหนบ้างเดี๋ยวนะ
ไหนอ่ะ อยู่ล่างสุดนี่เหรอ
เฮ้ยของเราไม่ เดี๋ยวนะนี่ไง
อัน ไหนอะคนไหนอะมี1 2 3 อ๋อนี่คนที่สองนี่โอ้โหอ่ะอยู่ใกล้ๆนี่ฮะเนี่ย
อันนี้ค่ะอันนี้เหรอ
เหมือนไหมเนี่ยเหมือนไหมเนี่ยเอาละครับแม่หาจนเจอนะฮะ
ใช่ไหม
เทียบหน้าหน่อยก็บอกเทียบหน้าหน่อยโอเค
หาเจอแล้วครับหนึ่งท่านครับ
หาคนเจอแล้วทางนี้เจอยังฮะ
เจอแล้วแต่อยู่ไหนแล้วก็ไม่
เอาแล้วไปทางไหนเอ่ยไหนดูซิ
รู้อ่ะ
แม่ผมก็อยากเห็นเหลือเกินนะฮะเนี่ยโอ้โหโอ้นี่โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่เจอแล้ว ไม่เด๋อเท่าไหร่
นี่ เอาภาพล่างนะฮะเห็นไหมฮะ โอเคชื่ออะไรฮะเนี่ย
อย่ารอนะค่ะ
ยารณะนามสกุล
มีบัตร
มีบัตรแล้วก็จบที่นี่ไปกี่ปีแล้ว
3 ปีนี้แล้ว
อ๋อ 3 ปีแล้วนะแล้วปัจจุบันไปทำอะไรฮะ
ทำงาน
อ๋อทำงานแล้วนะโอ้ดีเลยนะมีกิจการส่วนตัวด้วยนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูท่านอื่นบ้างนะฮะว่า มีพิเศษไหมนู่นฮะหนุ่มหล่อท่านนู้นกำลังหาอยู่ฮะ ไปดูกับผมนิดนึงใครอยู่ฮะ
ครับของผมครับ
แล้วเจอยังอะของผม
ยังครับ
อ๋อยังเลยลองหาดู ชื่ออะไรนะฮะ
เชียร์ป้าครับผม
อับบาสนามสกุล
อาริยะครับผม
อาริยะนะโอ้โหคุณหน้าคุณตาเลยนะฮะอยู่ปีไหนนะฮะ จบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วจบไปนานหรือยังฮะเนี่ย
ประมาณ2 ปีได้
เอาประมาณ2 ปีแล้วปัจจุบันไปทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้
ทำอะไรอยู่ฮะปัจจุบัน
ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ
อ๋อทำงานอ๋อนี่มีกิจการส่วนตัวนะฮะโอ้โหทำงานอยู่แถวกิจการดีมากเลยนะฮะโอเคเอาหาให้เจอฮะเอามา ทางนี้เป็นไงหาเจอไหมฮะเนี่ย
ยังเลยครับ
โอ้รูปมันเยอะด้วยนะฮะ
เยอะมาก
เยอะมากเลยเอาค่อยๆหาไปฮะเดี๋ยวคงเจอกันนะเดี๋ยวคงเจอเอาละครับแม่กว่าจะหากันเจอนะฮะ เอาละครับตอนนี้หลายท่านก็ชุลมุนกันอยู่ตรงนี้นะฮะ เอาเดี๋ยวทางนู้นนะฮะด้านหน้างานโน้นบรรดาแขกผู้มีเกียรติแล้วก็บรรดาเพื่อน ร่วมรุ่นร่วมสถาบันนะฮะตอนนี้ก็ทยอยเดินทางมาใหม่รวมทั้งคณะครูแล้วฮะท่านผู้ชมตอนนี้คณะครูนี่ก็ทยอยเข้ามากันแล้วนะฮะเข้ามาสู่งานเนี่ยเป็นเรียกว่าวันคืนสู่เหย้าจริงๆแล้วครับแล้ววันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันที่ดีทีเดียวนะครับเพราะว่าตรงกับวันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะฮะเพราะนั้นหลายท่านก็เดินทางกันมาแล้วต้องรู้นะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะซุ้มที่ว่าลงทะเบียน ตอนนี้ได้กี่ท่านแล้วฮะไปดูสิฮะ ครับหลังจากภาคพิธีการนะฮะเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้หลายท่านนะก็คงจะเลือกรับประทานอาหารกันเลยนะตามอัธยาศัยแล้วครับเพราะเราเลี้ยงแบบว่า ดูแลตัวเองนั่นเองนะฮะแบบบุฟเฟ่ต์นะฮะเนี่ยอาหารก็มีมากมายเลยนะคุณ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เลือกอะไรดีทานอะไรดี
ก็เยอะแยะ
เยอะแยะเลยค่อยๆนะค่อยๆนะโอเค
วันนี้เรากินข้าวด้วยกัน
กินข้าวด้วยกันใช่ใช่ เชิญแล้วครับเชิญแล้วครับแหมวันนี้นะฮะก็เรียกว่าประทับใจเลยนะหลายๆท่านตอนนี้กำลังเลือกตักอาหารที่ต้องการนะครับนี่ครับบรรยากาศเรียกว่า เป็นกันเองเลยทีเดียวนะฮะอาหารที่มีมากมายเลยนะฮะตรงนี้จะเป็น ผัดเนื้อผัดไก่นะฮะแล้วก็มีขนมจีนหรือจะเป็นข้าวสวยก็ได้นะฮะแล้วตรงนี้จะเป็นแกงนะฮะบรรดาแกงอันนี้อะไรครับพี่ อันนี้อะไรกระเพาะปลานะ กระเพาะปลาอะไรก็แกงเขียวหวานด้วย แล้วท่านเอาอะไรดีอ่ะเขียวหวานนะ นั่นละอะไรแกงเขียวหวานกันไปเนี่ยฮะหลายท่านตอนนี้ฮะก็เลือกตักกันเลยนะฮะ นี่ครับตามอัธยาศัยนะใครอยากจะรับประทานอะไรนะฮะเอ้าแล้วท่าน เลือกอะไรอ่ะทานอะไรดีอ่ะ อ๋อผัดไก่แล้วฮะ นะฮะผัดเปรี้ยวหวานหรือเปล่าฮะเนี่ย ใช่ไหมเอ่ยผัดอะไร ผัดเปรี้ยวหวานหรือเปล่า ไม่รู้นะเอาไปลองชิมดูก่อนนะฮะ ผัดเปรี้ยวหวานนะฮะเปรี้ยวหวานนะฮะวันนี้นะครับบรรยากาศเรียกว่าเป็นกันเองตอนนี้เรามีซุ้มหลายซุ้มนะฮะเดี๋ยวเราไปดูซุ้มอื่นอีกฮะนี่ตรงนี้นะฮะหนึ่งซุ้มนะฮะก็เลือกตักกันเลยนะฮะแล้วก็ยังมีบริเวณ ด้านล่างอีกหรือเปล่าฮะมีไหมเนี่ย ตรงไหนฮะผมยังไม่เห็นเลย
ไปดูมุมเขาซุ้มกันตรงไหน
ดูฮะตรงโน้นอ๋อเขาอาจจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเลือกตักลงไปแล้วไปรับทานที่โน่นนะฮะ เอาละครับตอนนี้บรรยากาศแล้วฮะ อ้าวคุณก็มา